ท่านผู้ชมนี่เป็นการทำสมาธิผ่อนคลายจิตใต้สำนึก โดยเอาสมองวางไว้ฝ่ามือขวาหัวใจวางฝ่ามือซ้าย ยกมือขึ้นลงสลับข้างไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เอาพลังของฝ่ามือเนี่ยมาหมุน <coughs> เป็นกงจักร พอหมุนเป็นกงจักรปุ๊บแล้วก็ดึงพลังทั้งหมดเอามารวมปั้นเป็นลูกนะพอเป็นลูกปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนแม่เหล็ก บางคนก็จะเป็นแสงสว่าง บางคนก็จะเป็นพายุทอร์นาโด หมุนบนฝ่ามือ แล้วมันพลังงานก็จะพาเข้าไปในจิตใต้สำนึก มันมันจะพาเข้าไป พาเข้าไปที่สมอง พาเข้าไปในหัวใจ พาเข้าไปในสรีระร่างกาย เจ็บปวดตึงเมื่อยเสียวตรงไหนเนี่ยเขาจะเข้าไปบำบัดรักษาด้วยตัวเขาเอง ส่วนหนึ่งนี่จะเข้าไปในสมองนะเข้าไปในสมอง แล้วก็จะไปล้างอารมณ์ สมองที่เก็บกดคับแค้นอัดอั้นคิดมากต่างๆนั้นถูกระบายออกนะครับ คือในสมองเนี่ยมันเป็นขยะกาลเวลา นะเป็นขยะแห่งความคิดเนี่ยซึ่งเราไม่ได้ defect นะตรงนี้มันจะไปคลาย defect ออกมา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพลังงานตรงนี้จะเข้าไป defect หัวใจนะฮะก็คือไปเคลียร์หัวใจ หัวใจเราเนี่ยเป็นความเก็บกดความการตัดสินชอบไม่ชอบเกลียดรักชอบชังต่างๆเนี่ยนะมันจะไปอัดอั้นอยู่ในหัวใจเรานะนะมันไปกดดันหัวใจเรานะ สังเกตไหมเวลาเราเราคับแค้นใจน้ำตามันจะเอ่อไหลมันเนี่ยมาจากความรู้สึกของหัวใจไม่ใช่สมองนะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกของหัวใจไอ้ตัวเนี้ยพลังงานตัวเนี้ยมันจะไป defect ไปละลายออกมานะมันก็จะมีอาการเหมือนคนบ้าคนเพ้อคลั่งคนคลุ้มคลั่งต่างๆนะเพราะจริงมันบ้าอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าบ้าแต่นี้หรอก <laughs> มันบ้าอยู่ในจิตใต้สำนึกนะฮะ ทีนี้พอ อ่าพลังงานจะเข้าไปเคลียร์นะไปเคลียร์บางคนเนี่ยก็เข้าไปเคลียร์อ่าในเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันกระดูกสามร้อยร้อยท่อนเนี่ยมันก็เข้าไปรักษาพวกอาการเจ็บป่วยต่างๆหายหมดเลยนะ แปลกมากนะแปลกมากนะบางคนเป็นมะเร็งก็หายเป็นทาลัสซีเมียหาย อ่าบางคนเป็นอ่าเขาเรียกอ่าโรคอะไร อ่าแปลกประหลาดประหลาดนะอ่าที่หมอรักษาไม่หายนะพอไปเคลียร์ในจิตใต้สำนึกตรงนี้หายเฉยเลยอุ้ยหายไม่เยอะแยะนะก่อนหายไปไม่หลายหมื่นคนนะที่เราสอนมาตอนนั้นนะ โอ้ยถล่มทลายเลยจนสันติบาลตามมาดูกันโอ้โหแล้วของตำรวจทหารเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตามมาดูนะ เราก็เปิดสอนลุยเลยตอนนั้นนะช่วงนั้นกำลังฮอตนะ สอนมาหลายปีนะตอนหลังๆมาเนี่ยก็คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยมาเปลี่ยนมาอ่าเป็นศาสตร์ตอกเส้นนะตอกเส้นเพราะคนป่วยมันเยอะแล้วก็ สถานที่ไม่เอื้ออำนวยคือเวลาเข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 ้าสมาธิอะบางคนเป็นมะเร็งคนป่วยหนักๆนะเขาอ้วกอาเจียนมาแล้วเนี่ยเราไม่มีกระบวนการที่จะไปเก็บอ่าสิ่งปฏิกูลเหล่านี้นะแต่ละสถานที่เขาก็เลยรังเกียจเรา บางคนอ้วกมาเนี่ยเป็นหนองเหม็นแล้วบางคนเป็นเลือดดำๆมาเลยนะฮะเออมันมหัศจรรย์นะน้ำน้ำลายเนี่ยออกยืดย้วยออกมาเลยนะเหม็นตลบอบอวนเลยฮะเราเคยอยู่กับคนที่เป็นเอดนะฮะเป็นเอดเนี่ยพอมันมันเกิดสมาธิปุ๊บเนี่ยมันอ้วกออกมาเนี่ยเหม็นมันก็ศพเน่าๆเลยฮะมันมหัศจรรย์มากนะฮะ มีหนองมีเลือดอะไรภายในที่มันเน่าๆเสียมันถูกออกมาบางคนในถ่ายท้องท้องเสีย มาขี้แตกขี้แตนออกเลยฮะมันผลักออกมาหมดเลย เนี่ยพลังอ่าจริงๆแล้วไอ้ของเสียร่างกายเนี่ยเราไม่มีพลังที่จะไปผลักมันออกมา ไม่มีไม่มีพลังที่จะไปกำจัดมันก็เลยสะสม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 ไปนะสะสมทั้งเป็นอ่ากายที่เป็นของเสียนะสะสมที่อารมณ์ที่เป็นของเสีย เห็นไหมของเสียในร่างกายคืออะไรไอ้ไอ้ขยะตกค้างอุจจาระตกค้างสารพิษตกค้างอ่าหรือก็อะไรอ่าเลือดลมมันเดินไม่สะดวกเนี่ยมันเป็นพิษนะเลือดเป็นพิษลมเป็นพิษต่างๆนะนะสะสมนะ ส่วนตัวจิตเราเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสะสมนะฮะอารมณ์โกรธบ่นน้อยเนื้อต่ำใจคับแค้นใจไม่ได้ดังใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจต่างๆเนี่ยก็ไปสะสมสะสมนะอันนี้ก็เป็นเป็นขยะที่เน่าในนะเน่าอารมณ์เน่าเรียกอารมณ์เน่านะซึ่งมันเป็นเชื้อของโรคภัยไข้เจ็บมะเร็งนะโรคแปลกๆประหลาดนะอาตมาเรียกว่าโรคจิตใต้สำนึกนะอย่างเนี้ยที่เขาทำเมื่อกี้นะทำเป็นมือนะอันนั้นคืออ่าเขาเรียกอ่าเจริญมรรคนะเจริญมรรคนะนะเป็นไล่ลำอันนี้นิ้วเขาจะไล่ลำเป็นเจริญมรรคส่วนนี้จะคายพิษออกมาที่สะสมนะบางคนเนี่ยอ้วกออกมาเนี่ยเป็นไอ้คือเขียวเหลืองๆออกมาอ่า บางคนออกมาอย่างกับตัวหนอนเลยนะขี้มูกอะไรอะไรมันมาติดอยู่ในหลอดลมนะออกมานี่ยาวเป็นคืบเลยครับบางคนนี่สาวออกมานะสาวมานี่ยาวเป็นศอกเลยเหมือนก็สาวได้ออกมาเลยเป็นเสลดมันพันอยู่นะมันพันเป็นเกลียวนะมันเกลียวออกมานะอ่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ้วกอาเจียนออกมานะเนี่ย อ่าแล้วมันเหม็นมากๆนะเหม็นแบบหูสะอิดสะเอียนเลยนะ บางคนเนี่ยมันเป็นอะไรไอ้ไอ้ก้อนๆเป็นไอ้เหมือนขี้ฟันอะนะมันเหม็นตลบอบอวนเลยก็เรียกว่าไอ้อ่าอะไรนะต่อมทอนซิลอะต่อมทอนซิลอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเด็กที่เขาเป็นอ่าโรคเรียกอะไรสมาธิสั้นอะไรนะอ่าพอมาเข้าสมาธิปึ้งนะเขาเหวี่ยงบึ้งออกมาแล้วเขาบอกว่าจากสมาธิสั้นเขาหายไปเลยเออ <laughs> ตลกมากนะ มีมีพระองค์หนึ่งเขาเป็นโรคปวดหลังทุกข์ทรมานมากนะพอเขามาเข้าสมาธิเขาจับพลังในตัวเขาดึงมาเป็นลูกปั้นแล้วก็กว้างบึ้งไปเลยหายเลยนะ มันมีอะไรเยอะในเรื่องราวของเรื่องของจิตใต้สำนึกเราเนี่ยในในอย่างกรณีอย่างนี้นะเนี่ยเราก็มองดูเขาเหมือนคนบ้านะนี่คือคนเก็บกดนะเนี่ยเขาเก็บกดแล้วผู้ถูกทรมานทรกรรมนะเขาเขาไม่อยากเป็นอย่างนี้ นะบางเด็กบางคนเคยเข้าสมาธิแบบนี้ร้องห่มร้องไห้คือพ่อแม่เขาบีบบังคับให้เรียนเป็นนายแพทย์เขาไม่อยากเรียนเขาไม่เอานะเขาบอกเฮียกูไม่เอากูไม่อยากเป็น <laughs> เดี๋ยวเรากลับไป เด็กที่เกเรเกเรมาก่อนเราเคยสอนที่ อี เทค นะ อี เทค ของเทคโนโลยีภาคตะวันออกนะครับโอ้ยเด็กมาเป็นโรงเรียนโรงเรียนนะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมพ่อแม่ก็ตกตกใจ อ่าสิ่งเหล่านี้เราเราอยากจะทำนะอยากจะช่วยเหลือสังคมเราเห็นสังคมที่เก็บกดนะสังคมที่เจ็บป่วยนะเราก็อยากจะช่วยเหลือสังคมนะแต่ว่าการสอนแบบนี้มัน มันลำบากใจอย่างหนึ่งนะคือเสียงที่มันร้องห่มร้องไห้โหยหวนอึกทึกครึกโครมต่างๆนะและบางครั้งเนี่ยมาอารมณ์ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกมันมากเกินกับเวลาที่ที่ทำสมาธิมันไม่พอกันนะ บางคนอาจจะเคลียร์วันในชั่วโมงหมดบางคนอาจจะสองสามชั่วโมงหมดบางคนอาจจะเจ็ดวันหมดบางคนเนี่ยสองสามเดือนเคลียร์ออกไม่หมดนะมันมันมันลึกลงไปไป นั้นเราก็เลยประสบปัญหาเรื่องราวแบบเนี้ย นะก็ เงื่อนไขของเวลาอย่างว่านะนะแล้วก็ อีกหลายๆอย่างตอนหลังๆเราก็เลยหยุดไปนะ อันนี้เรามาให้ชมกันนะมาให้ชมกันนะเพราะเมื่อก่อนอาตมาจะสอนเรื่องสมาธิผ่อนคลาย นะสมาธิ หนุนสมาธิรักษาโรครักษาโรคถ้าใครเคยดูเวอร์ชั่นเก่าๆของอาตมานะครับ นะเป็นเป็นอันเป็นวิถีชีวิตที่อาตมา ประสบความสำเร็จในวันนี้เพราะมาจากสมาธิตัวนี้นะคือเมื่อก่อนเนี่ยคือเราเป็นคนขี้โรคเราเจ็บป่วยนะแล้วก็รักษาไม่หายพอไปเข้าสมาธิตัวนี้คือเรียกสมาธิหมุนของพระอาจารย์รัตน์ พอมันเข้าไปแล้วมันเกิดแรงเหวี่ยงนะแรงเหวี่ยงแล้วมันก็อ้วกอาเจียนไล่ลามเป็นหลงจีนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดอย่างนะ ออกมาภายในยี่สิบสองวันแล้วมันหายหมดเลยโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วก็เลยจึงมีวันเนี้ย นะเกรียงกายมาเป็นอาจารย์สอนตอกเส้นทำนู่นทำนี่เรามีพลังเยอะแยะมากมายมหาศาลเพราะเราดึงจิตใต้สำนึกออกมาใช้งาน นะมีคนมาถามว่าท่านรู้อะไรเยอะแยะมากมายเอาอะไรมาสอนเยอะแยะมาจริงๆปัจจุบันเนี่ยเราโง่มาก <laughs> โง่ยิ่งกว่าควาย <laughs> เพราะเราเกิดมายากจนนะแต่เราไปดึงจิตใต้สำนึกพลังบุญบารมีเก่าๆที่เราสะสมมาในภพชาติปางก่อนเอามาใช้ในปัจจุบันอันนี้คือความลับของตัวเองนะ นะเราก็บอกแล้วก็ไม่มีใครเขาเขาเชื่อเขาหาว่าเราอะไรอวดอุตริมนุสธรรมอะไรก็ว่าไปพวกนั้นมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวพูดมากมันไม่เคยบวชมันก็พูดไปนะ เราก็ไม่ได้ว่ามันนะอ่ะนะเดี๋ยวดูนะดูเวอร์ชั่นต่อไปนะแต่ละคนแต่ละคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่าเพิ่งตัดสินนะฮะอย่าเพิ่งอ่าคอมเมนต์นะครับนะเราให้ชมเราให้ดูอ่ะนี่มานี่เด็กคนนี้นะครับอยู่ที่อังกฤษนะ ไอ้โทษทีอยู่เยอรมันนะอยู่เยอรมันแล้วก็ จากบ้านไปด้วยความทุกข์ยากลำบากนะทุกข์ยากลำบากแล้วก็คิดว่าได้สามีฝรั่งจะสบายกลับลำบากหนักกว่าเก่าอีก <laughs> แต่ก็สู้นะสู้ชีวิตนะดูนะเด็กคนนี้เล่าให้ฟังแล้วโอ้ยตลกมากนะ ไปไปเป็นไปรษณีย์ส่งของแล้วก็ไปเป็นหมอนวดด้วยนะฮะแล้วก็สองคนสามีนะแล้วก็สร้างตนสร้างฐานะมาจนพอมีบ้านอ่าเป็นของตัวเองได้นะนะฮะ อันนี้เขาเล่าเองนะ <laughs> เราเล่าให้ฟังแล้วความทุกข์ยากตั้งแต่เด็กนะความคับแค้นใจความอัดอั้นใจที่ชีวิตที่เขาต้องสู้เรานับถือนะนับถือลูกผู้หญิงนะที่ที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นนักสู้ถึงจิตวิญญาณจริงๆนะเขาไปแล้วเนี่ยเขาเขาบอกว่ายังไงก็ออกจากประเทศไทยไปก่อนออกจากบ้านไปก่อนเถอะไปตายดาบหน้า มันจะเป็นไงก็ช่างมันเนี่ยเขาเป็นนักสู้จริงๆนะนับถือนะ แล้วเขาก็ไปได้ดีมีสุขเป็นคุณหญิงเป็นคุณนายมีเป็นอามาดามนะเยอะนะต่างประเทศนะแล้วฝรั่งเนี่ยเขาเขารักคนไทยมากนะรักคนไทยที่ที่ตรงว่าคนไทยเนี่ยขยันทำมาหากินเอาอกเอาใจแล้วก็อ่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอกอ้อมอารีนะนะว่าฝรั่งเนี่ยเขาอยากได้ภรรยาคนไทยนะ <laughs> โอเคนะถ้าท่านดูแล้วนะอย่าเพิ่งตัดสินไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมานะเพราะท่านไม่รู้ลึกนะท่านไม่ได้เข้าสมาธิท่านไม่รู้จริงนะ นะฮะท่านอย่าคอมเมนต์มาดีกว่าเลยนะครับมาขี้เกียจฟัง <laughs> เออเอากันจริงๆนะครับ